ทั้งเดินทั้งปั่นจักรยาน แต่ช่วงนี้จะปั่นจักรยานเยอะนะคะ แล้วช่วงของครอบครัวอะไรประมาณนี้ จะเดินยาวไปหน่อยนะคะทุกคนคะ <laughs> หรือว่ามาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ แต่ว่าเขาก็ต้องต้องมีการจองนะคะทุกคนค่ะ ไม่ใช่ว่าใครก็เข้าอยู่ได้เลย ต้องมีการจองล่วงหน้าค่ะ อืม ก็จะมีเพื่อนร่วมทางตลอดระยะทางเดินนะคะ เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่เชื่อมต่ออาศัยชั่วคราวอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อย่างโซนนี้ก็เหมือนกันค่ะ เขาก็จะมีผู้อยู่อาศัยแบบชั่วคราว หรือแบบหรือว่ามาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ แต่ว่าเขาก็ต้องต้องมีการจองนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ใช่ว่าใครก็เข้าอยู่ได้เลย ต้องมีการจองล่วงหน้าค่ะ อืม ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เขตพื้นที่การศึกษาและที่อยู่อาศัยของนักศึกษาทั้ง อ่าต่างต่างว่าคนเตรียมตัวที่จะมาเรียนแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครมีญาติพี่น้องก็ไม่เป็นไร ก็มาอยู่บ้านญาติพี่น้องก็ได้หรือว่า ก็จะมีเพื่อนร่วมทางตลอดระยะทางเดินนะคะ เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่เชื่อมต่อต้องเป็น เขาเรียกอะไรนะคะ โซนนู้นจะเป็นโซนหอพักนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โซนนี้ก็ยังเป็นหอพักอยู่นะคะ ของครอบครัวอะไรประมาณนี้ จะเดินยาวไปหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> หิมะตกก็ก็มีแต่ว่าก็ไม่เยอะมากค่ะ วิถีชีวิตของคนทั่วไปโดยรวมว่าคนเตรียมตัวที่จะมาเรียนแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครมีญาติพี่น้องก็ไม่เป็นไร ก็มาอยู่บ้านญาติพี่น้องก็ได้หรือว่านะคะ อืม ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่ต้องเป็นเขาเรียกอะไรนะคะ หิมะตกก็ก็มีแต่ว่าก็ไม่เยอะมากค่ะ วิถีชีวิตของคนทั่วไปโดยรวมของครอบครัวอะไรประมาณนี้ จะเดินยาวไปหน่อยนะคะทุกคนคะ <laughs> หรือว่ามาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ แต่ว่าเขาก็ต้องต้องมีการจองนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ใช่ว่าใครก็เข้าอยู่ได้เลย ต้องมีการจองล่วงหน้าค่ะ อืม แต่ว่าใครถนัดปั่นจักรยานเดินวิ่งช่วงออกกำลังกายนะคะ แต่ถ้าเป็นวันทำงาน หรือวันระหว่างสถาบันการศึกษาแล้วก็หอพักนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะมีทั้งเดินทั้งปั่นจักรยาน แต่ช่วงนี้จะปั่นจักรยานเยอะนะคะ แล้วช่วงเขาจะรวมกันนะคะ ทุกคนค่ะ ระหว่างหอพัก แล้วก็ ผู้อยู่อาศัย อืม เหมือนเหมือนตึกที่พิสุอยู่ค่ะ ก็จะนะคะทุกคนค่ะ ส่วนชั้นบนนี่ก็คือจะเป็นที่พักอาศัยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้อนุอนุญาตให้ทุกตึกนะคะ ที่ว่านะคะทุกคนค่ะ ส่วนชั้นบนนี่ก็คือจะเป็นที่พักอาศัยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้อนุอนุญาตให้ทุกตึกนะคะ ที่ว่าจะมีทั้งผู้อยู่อาศัยถาวรกับผู้อยู่หรือว่ามาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ แต่ว่าเขาก็ต้องต้องมีการจองนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ใช่ว่าใครก็เข้าอยู่ได้เลย ต้องมีการจองล่วงหน้าค่ะ อืม เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมเนียมไม่ใช่ธรรมชาติขออภัยค่ะ ติดธรรมชาติมาก <laughs> เป็นธรรมเนียมของการเข้าอยู่อาศัยนะคะ แม้กระทั่งต้องเป็นพื้นที่สำหรับขายอาหารอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ได้เป็นทุกๆพื้นที่นะคะนะคะ ของครอบครัวอะไรประมาณนี้ จะเดินยาวไปหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> ชาติด้วยแล้วก็ของประเทศสวีเดนด้วยค่ะ บางคนบ้านอาจจะอยู่อีกเมืองนึงของครอบครัวอะไรประมาณนี้ จะเดินยาวไปหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> ถาวรตลอดชีพอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ ชั่วคราวนี่คือจะเป็นนักศึกษาค่ะ นักศึกษาที่เป็นนักศึกษาที่มาว่าคุณเตรียมตัวที่จะมาเรียนแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครมีญาติพี่น้องก็ไม่เป็นไร ก็มาอยู่บ้านญาติพี่น้องก็ได้หรือว่า เอ่อว่าใครถนัดปั่นจักรยานเดินวิ่งช่วงออกกำลังกายนะคะ แต่ถ้าเป็นวันทำงานหรือวันนะคะทุกคนค่ะ ส่วนชั้นบนนี่ก็คือจะเป็นที่พักอาศัยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้อนุอนุญาตให้ทุกตึกนะคะ ที่ว่าต้องเป็น เขาเรียกอะไรนะคะว่าคุณเตรียมตัวที่จะมาเรียนแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครมีญาติพี่น้องก็ไม่เป็นไร ก็มาอยู่บ้านญาติพี่น้องก็ได้หรือว่า เอ่อเขาจะรวมกันนะคะ ทุกคนค่ะ ระหว่างหอพักแล้วก็ผู้อยู่อาศัย อืม เหมือนเหมือนตึกที่พิสุอยู่ค่ะ ก็จะระหว่างสถาบันการศึกษาแล้วก็หอพักนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะมีทั้งเดินทั้งปั่นจักรยาน แต่ช่วงนี้จะปั่นจักรยานเยอะนะคะ แล้วช่วงถาวรตลอดชีพอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ ชั่วคราวนี่คือจะเป็นนักศึกษาค่ะ นักศึกษาที่เป็นนักศึกษาที่มาถาวรตลอดชีพอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ ชั่วคราวนี่คือจะเป็นนักศึกษาค่ะ นักศึกษาที่เป็นนักศึกษาที่มา เรียนปริญญาตรีปริญญาโทอะไรประมาณนี้นะคะปริญญาเอกอะไรประมาณนี้หรือมาทำวิจัยอะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็จะมีระยะเวลาให้หนึ่งปีสองปีสามปีอะไรถาวรตลอดชีพอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ ชั่วคราวนี่คือจะเป็นนักศึกษาค่ะ นักศึกษาที่เป็นนักศึกษาที่มา ก็จะมีเพื่อนร่วมทาง ตลอดระยะทางเดินนะคะเพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่เชื่อมต่อนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่ ค่ะ ก็จะเป็น อาคารที่พักอาศัยพร้อมกับร้านอาหารจะอยู่ชั้นล่าง ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะเขตพื้นที่การศึกษาและที่อยู่อาศัยของนักศึกษาทั้ง ต่างต่างโซนนู้นจะเป็นโซนหอพักนะคะทุกคนค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะโซนนี้ก็ยังเป็นหอพักอยู่นะคะ จะมีทั้ง ผู้อยู่อาศัย ถาวร กับผู้อยู่เป็น ธรรมชาติเป็นธรรมเนียมไม่ใช่ธรรมชาติขออภัยค่ะติดธรรมชาติมาก เป็นธรรมเนียมของการเข้าอยู่อาศัยนะคะแม้กระทั่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่อาศัยชั่วคราวอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ อย่างโซนนี้ก็เหมือนกันค่ะเขาก็จะมีผู้อยู่อาศัยแบบชั่วคราว หรือแบบ ธรรมดา ก็จะมีทั้งปั่นจักรยานทั้งเดินทั้งนั่งรถเมล์อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาติว่า คุณเตรียมตัวที่จะมาเรียนแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าใครมีญาติพี่น้องก็ไม่เป็นไร ก็มาอยู่บ้านญาติพี่น้องก็ได้หรือว่า จะมีทั้ง ผู้อยู่อาศัย ถาวร กับผู้อยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่หรือว่ามาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่แต่ว่าเขาก็ต้องต้องมีการจองนะคะทุกคนค่ะไม่ใช่ว่าใครก็เข้าอยู่ได้เลยต้องมีการจองล่วงหน้าค่ะ ระหว่าง สถาบันการศึกษาแล้วก็หอพักนะคะทุกคนค่ะก็จะมีทั้งเดินทั้งปั่นจักรยานแต่ช่วงนี้จะปั่นจักรยานเยอะนะคะ แล้วช่วงนึงค่ะแต่ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรอะไปกลับได้อะไรค่ะ ก็จะใช้วิธีนี้แหละค่ะก็คือ มาอยู่หอพัก ต้องเป็นพื้นที่สำหรับ ขายอาหารอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะไม่ได้เป็น ทุกๆพื้นที่นะคะ นะคะ ต้องเป็นพื้นที่สำหรับ ขายอาหารอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะไม่ได้เป็นทุกๆพื้นที่นะคะ นะคะ ของครอบครัวอะไรประมาณนี้ จะเดินยาวไปหน่อยนะคะทุกคนค่ะ <laughs> โซนนู้นจะเป็นโซนหอพักนะคะทุกคนค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะโซนนี้ก็ยังเป็นหอพักอยู่นะคะ โซนนู้นจะเป็นโซนหอพักนะคะทุกคนค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะโซนนี้ก็ยังเป็นหอพักอยู่นะคะ ต้องเป็น เขาเรียกอะไรนะคะ ธรรมดา ก็จะมีทั้งปั่นจักรยานทั้งเดินทั้งนั่งรถเมล์อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาติของครอบครัวอะไรประมาณนี้ จะเดินยาวไปหน่อยนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ถาวรตลอดชีพอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ ชั่วคราวนี่คือจะเป็นนักศึกษาค่ะ นักศึกษาที่เป็นนักศึกษาที่มา ธรรมดา ก็จะมีทั้งปั่นจักรยานทั้งเดินทั้งนั่งรถเมล์อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาติของ